มาดูวิธีการวาดหน้ายักษ์ด้านเพล่หรือว่าด้าน สี่สิบห้า องศากันบ้างครับ ขึ้นลักษณะโครงสร้างเหมือนกับคลิปด้านข้างเลยครับ พอตีตารางวางโครงสร้างเสร็จแล้วมาดูวิธีการแบ่งและวางโครงหน้ากัน วิธีการกะสัดส่วนก็เหมือนกับที่ครูโย่วาดคลิปด้านข้างนะครับทุกคน ตำแหน่งของจมูกตาหูก็จะอยู่ในเส้นเดียวกันเลย เพียงแต่หน้าที่หันมาก็คือหน้าด้านเพล่วางตำแหน่งปากลายตรงขอบปากนะครับ ให้วางโครงสร้างโดยรวมก่อน แล้วก็มาใส่รายละเอียด เดี๋ยวดูขั้นตอนการวางรายละเอียดทีหลังอีกทีนึงนะครับ เวลาวาดรูปพยายามขึ้นโครงสร้างโดยรวมทั้งหมดก่อน เป็นการกะขนาดเพื่อที่จะให้เวลาเราวาดลวดลายรายละเอียดลงไปแล้วจะมีความเท่ากันและสมบูรณ์ ถ้าเกิดเราไม่ได้วางโครงสร้างตอนแรกแล้วใส่รายละเอียดไปทีละจุด มันสามารถที่จะผิดพลาดได้ง่าย แล้วก็ไม่เท่ากัน หลังจากนั้นก็เริ่มใส่รายละเอียดเลยครับ ใส่ส่วนเขี้ยวส่วนฟัน เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับครูโยจะวาดแล้วก็มาทำความเข้าใจลักษณะของตายักษ์มีกี่แบบ ลักษณะของฟัน ลักษณะของปากของเขี้ยวนะครับ แยกตามลักษณะที่แยกย่อยต่อๆไป ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องครูโย่เป็นกำลังใจ ใครที่สนใจจะฝึกก็กดแชร์ไว้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ